น้องจอนจะทุ่มแล้วเด้นี่ใกล้ทุ่มแล้วเด้นี่ ใกล้จะทุ่มแล้วเด้พี่น้องยังแดดอมข้ออยู่ อัน แดดเออแดดป่าป่าแดดแดดแดดอำซ้ำแดดค่ำหน่อยเด้พี่น้องงามงาม อ้อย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 ภาษาไต้หวันเจ้าจะกำเจีย ภาษาจีนกลางเจ้า ภาษาจีนกลางเขาเรียก การเจอภาษาไต้หวันเขาเรียกเขาเรียกกำเจียบ้านเราเรียกว่าอ้อย แกงนออ้อยเมื่อใดน้อจะว่างแกงนออ้อยนี่เนาะพี่น้อง เช่าที่ก็แพง แรงก็ไม่ถึง เรื่องก็เยอะก็แยะ มันเป็นใหม่หรือมันอย่างล้านน่ะนะมันอ่อยอ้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 อย รอยรอยรอยต่อยต่อยฝ้าวเก็บเดี๋ยวฝนจะร่วงพี่น้องจ้า อืม จะว่าจังไดเนาะนี่เนาะคนน่ะโอ้เราคาโดข่อยเริ่มเห็นหมุนอุ้ยปุ้ยเลย หมุนอุ้ยปุ้ยเลย เฮ้ย อันนี้ก็จักอีกวันสองวัน เนาะ นั่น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 นะนะนะนั่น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 นะโชคดีโชคดีสุขีสุขีผู้ใดสิมากราบมาไหว้ก็มาเด้อมันอยู่อยู่เพื่อลูกหรือจะมาให้โชคนี่สิ่งไม่ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังล้มแล้วลุกไม่ผิดลงแล้วลุก มันไม่มีอะไรแน่นอน ตอนนี้เป็นตอนนี้เราทำตอนหน้าไม่รู้จะเป็นของใครแล้วนี่ โลกนี้เหมือนดังละครมาเด้อซ่องเอาเด้อซ่องเอาเด้อพี่น้องเด้อกกกมันหมานเด้อลำลำรวยๆเด้อมาเด้อมาเด้อมาผู้ใดสิมากราบมาไหว้ก็มาเด้อบ่เอาดอกคาคู่ <laughs> บ่เอาดอกคาคู่พี่น้องมาโลดมากราบมาไหว้แล้วนี่ผู้ใดอยากได้ <laughs> มันเป็นกล้วยอะไรทำไมน่ารักจังแล้วก็เพียงเจอเตอะเตอะเตอะเออเตอะสวัสดีจ้าบัวจ้าบัวขาวบัวหลวงบัวแพรสวัสดีสวัสดีลมมาขวเราก็สวัสดีสวัสดี ปล่อยป่าเพื่อไม่ปล่อยป่าเพื่อบ่ให้มียุง ไอ้ใส่เป็น ถังจังสิเวลาเปลี่ยนน้ำมันจะเปลี่ยนง่ายพี่น้องยกถังออก ยกถังออกแล้วก็ล้างๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำแต่ว่าป่าก็ต้อง มีนกกรองอีกแล้วเนาะพี่น้อง ถ้า ถ้าฮักก็ต้องวุ่นวายถ้าบ่ฮักก็บ่ต้องปลูกก็บ่ต้องวุ่นวาย <laughs> สวัสดีสวัสดี เอา ทำอย่างนี้มันก็เปลี่ยนน้ำง่ายเด้พี่น้องสวัสดีจ้าถ้านี่เวลาเขาเปลี่ยนน้ำเขาก็ยกไปทางออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำล้างได้แล้วก็เอากระถางใส่ใหม่โอเคจะง่ายกว่า ที่ไม่คาดหวัง กับมีหวัง สิ่งที่คาดหวังกับไม่มีหวัง สิ่งที่เราคาดหวังกับไม่มีหวัง สิ่งที่เราไม่คาดหวังกับมีหวัง โอ้ยโศกๆมันหมานลำลำรวยๆโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อจ้าเด้อ คุยว่าได้คาดหวังเลยค่ะเด้อเฮาบ่คือคาดหวังเลยเนี่ยบ่คาดหวังนึกว่าจะ ไอ้นั่นน่ะนะ เขาผัดให้ให้เขามีความหวัง ถ้าเขาหวังเขาเออ ไม่คาดหวังแต่มีหวังดังดังดังจ้าชีวิตนะล้มลุกคุกคาน เริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ชีวิตคือการเริ่มต้นอยู่บ่เศร้าเริ่มไปใช้กระดักกระดอดให้พี่น้องจ้า ห่วย หอม แซ่บเด้กล้วยนี่พี่น้อง แซ่บดิจ้าแซ่บดิจ้า โอ้ยข่อยจะไปฮอดใส่น้องมื้อนี้เนาะ อ่ะ เอาข้างนั้นก็ไปสวนพญาหน่อยนะของพญาหน่อยเอ้ยของข่อยเด้อเจ้าอย่าลักของข่อยเด้อคุณน่ะไปสวนพญาหน่อยคุณน่ะ ของพญาหน่อยเอ้ยของข่อยเด้อนั่นเด้อบ่แม่นของเจ้าเด้อเออ ต้นมันอยู่ทางข่อยไปอยู่ทางเจ้าเจ้าอย่ามังโลภของข่อยเด้อพญาหน่อยเอ้ย โอ้ยตรงนี้มันจะสุกแล้วนี่จะสุกแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ย จะม่วงแล้วเนาะ ที่ไม่คาดหวัง กับมีหวังสิ่งที่คาดหวังกับไม่มีหวัง สิ่งที่เราคาดหวังกับไม่มีหวังสิ่งที่เราไม่คาดหวังกับมีหวังโอ้ยโศกๆมันหมานลำลำรวยๆโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อจ้าเด้อ คุยว่าได้คาดหวังเลยค่ะเด้อเฮาบ่คือคาดหวังเลยนี่บ่คาดหวังนึกว่าจะ ไอ้นั่นน่ะนะ เขาผัดให้ให้เขามีความหวัง ถ้าเขาหวังเขาเออไม่คาดหวังแต่มีหวังดังดังดัง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพระลมพัดมาดอกไม้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนสุขีตลอดปีตลอดไป ทุกคนคิดดีทำดี จะได้สุขีตลอดปีทุกภพทุกชาติสวัสดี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  โอ้ยเห็นแล้วงามก็จอดปุ๊บเลยได้พี่น้อง เจอปุ๊บรักปั๊บเห็นแล้วก็สะดุดหูสะดุดตาพี่น้องจ้าเจอปุ๊บรักปั๊บปั๊บรักปุ๊บนะคะนะคะ ดีจ้าผู้เฒ่าก็ดอกไม้จ้าผู้เฒ่ามันเนอะเฒ่าผู้เฒ่ากับดอกไม้